ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการเหนือกบาล รายการที่จะมาปลุกจิตวิญญาณตำนานความศักดิ์สิทธิ์ที่ชีวิตคุณยกไว้เหนือกบาล
สวัสดีค่ะคุณธี สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ได้ ได้ยินไหมครับผม?
โอเค ได้ยินค่ะ ชัดเจนค่ะคุณธี โอเคสายสุดท้ายของเราวันนี้แล้ว
ครับครับผม
ก่อนที่เราจะจากลากันไปนะคะ
ครับ
เดี๋ยวคุณธีจะมาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับประสบการณ์ให้ฟัง
ครับผม
จริงๆจุพูดอย่างนี้ก่อน คุณธีกับจุเองเนี่ยเป็นเพื่อนกันนะคะ แต่ว่าเรามีเรื่องราวที่เราได้เจอและเผชิญมาด้วยกัน
ครับ
ก็เลยอยากให้ให้ธีมาเล่าให้เราฟังเพื่อเป็นอุทาหรณ์ได้ด้วย และบวกกับแบบเรื่องราวนี้ก็เป็นเรื่องราวที่เหนือกบาลเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวรบกวนธีเริ่มเรื่องได้เลยจ้า
ครับ ครับผม ก็จริง ๆ อันนี้แบบ พูดกันตรง ๆ เลยครับ ตั้งแต่ตอนแรกเลย คือว่า ผ อ่า ผมเนี่ยเป็นคนที่ไม่เชื่ออะไรเลย
อืม
ใช่ว่าไม่เชื่ออะไรเลย เพราะว่าตัวเองเนี่ยค่อนข้างจะวิทยาศาสตร์แบบเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ก็คือผมอะเป็น คือผมอะเป็นเพื่อน เป็นเพื่อนแก๊ปเนี่ยมานานมากครับ แต่ว่าแก๊ปก็จะรู้อยู่แล้วว่า
ค่ะ
เฮ้ย ผมแม่งไม่ชอบเรื่องมู ไม่ชอบเข้าวัด ไม่ชอบอะไรเลยอะครับผม
อือฮึ
ก็คราวเนี้ย ก็ประมาณว่า เอ่อ เรื่องมันเกิดตรงที่ว่า ผมเนี่ยก็ใช้ชีวิตแบบ เรียกว่าไงครับ ค่อนข้างจะลั้นลาแล้วกันครับผมเรียกว่าลั้นลาแล้วกันก็คือ
อืมอืม โลดโผนโลดโผน
อืม มัน มันไม่ถึงขั้นโลดโผน แต่มันค่อนข้างไปทางลั้นลามากกว่าก็คือ
อือฮึ
เราอาจจะเป็นมนุษย์ที่เปลี่ยนงานบ่อย
อืม
ทด อะไรที่ไม่ได้ชอบ อะไร อะไรที่รู้สึกว่าไม่ชอบ ไม่ชอบก็ไม่เอาเลย
อืมอืมอืม
ก็จะทำเฉพาะในสิ่งที่ชอบ อะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืม ชาวบ้านเรียกติดนะนะ
ประมาณ ประมาณนั้นก็ได้ครับประมาณนั้นก็ได้ครับผม
อ่าฮะ อือฮึ
ก็ เอ่อ ก็ไปเป็นช่างภาพบ้าง สักพักไปเป็นอาจารย์มหาลัย ไปเป็นอะไรหลายอย่าง อย่างเงี้ยครับผม
ค่ะ ค่ะ
คราวเนี้ยก็เลย มันด้วยความที่ว่าพอเราเริ่มอายุมากขึ้นครับ เริ่มอายุมากขึ้น เริ่มรู้สึกว่า เฮ้ย เรา เราเริ่มอยากมีความมั่นคงมากขึ้น คราวเนี้ย ผมก็เลยมีความตั้งใจว่า ตอนนั้นมีแฟนอยู่ อยู่ภาค ภาคหนึ่งแล้วกันครับ อยู่ต่างจังหวัดคราวเนี้ย
อืม อืมอยู่ต่างจังหวัด
ก็เลยตัดสิน ตัดสินใจจากที่ผู้ชายลั้นลาและทั่วไปเนี่ยครับ ก็ย้ายไปอยู่ใน ไปอยู่ต่างจังหวัดอะครับ ไปอยู่ต่างจังหวัด
อืม
ก็ก็คราวเนี้ย
ก็คือเหมือนไปอยู่กับแฟนแหละว่าง่าย
ใช่ครับ แต่ก็ไม่ ไม่ ก็เรียกว่าไม่ได้อยู่บ้านเดียวกันแต่ก็เหมือนกับไปอยู่ให้ใกล้เขาแล้วกัน
ๆอืมอืม โอเค
ครับ เป็นแบบนั้นครับผม ก็ ไปเหมือนกับตอนแรกก็ไปสมัครงานอะไรหลาย ๆ หลาย หลาย ๆ อย่าง แล้วคราวเนี้ยก็ไม่ได้อะไรสักที เพราะอีกอย่างบางอันที่ได้งานก็ไม่ cover ค่าใช้จ่าย
อืม
คราวนี้ก็เลยไปทำธุรกิจนะครับผม ก็เลยลองเริ่มต้นธุรกิจร้านอาหาร
อืม
ก็แก๊ปกับจุ๊เขาก็เคยไปร้านผมเหมือนกัน
อือฮึ
อันนี้ก็เคยไป แต่ว่าที่เรา ที่เริ่มต้นตรงนั้นเนี่ย ก็เพราะว่าเพื่อนชมว่า "เฮ้ย มึงทำอาหารใช้ได้นะเว้ย" อะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืมอร่อยอืม
ครับ ก็เลยไปทดลองเปิดครับผม ก็คราวเนี้ยเปิดได้ปีกว่า ๆ มันเหมือนจะไปไม่รอดอะครับผมคราวเนี้ยมันก็เลยแบบ
อือฮึ
ก็เรียกว่ามันอยู่ในทำเลที่มันไม่ค่อยดีด้วย
อืม
ครับ อยู่ในทำเลที่มัน มันไม่ค่อยดีด้วย มันไกลจากในตัว ในตัวจังหวัดค่อนข้างเยอะครับผม มันเป็นต่างอำเภอ แล้วคราวเนี้ย
อือฮึ
ด้วยความที่ว่ามันก็ เราอาจจะไม่ ไม่ได้โพสต์ไม่ได้มีสื่อออนไลน์
โพรโมต
ไม่ได้โพรโมตไม่ได้อะไร
อืม
อะไรอย่างเงี้ยด้วยครับผม ก็ปี ปีแรกเกือบ สอง ปีเนี่ยก็เกือบเจ๊งครับ แล้วก็พอมาปีที่ สอง เนี่ย ร้านก็ มันก็แปลกที่ว่าร้านก็เริ่มขายดีขึ้นเรื่อย ๆ ครับผม
อืม
ร้านก็เริ่มขายดีขึ้นเรื่อย ๆ แล้วคราวเนี้ยแฟนผมในตอนนั้นเนี่ยเขาก็เหมือนมาช่วยดูแลร้านให้
อืม
เป็นเหมือน เหมือน เหมือนมาช่วยกัน ยอดมันก็ขึ้นเรื่อย ๆ ครับ จน จนมันอยู่ในขั้นที่เราเรียกว่าผมก็พอใจ
อืม
พอใจ ค่อนข้างจะเรียกว่าอยู่ตรงนั้นค่อนข้างจะ จะ จะเรียกว่าไงครับ เรียกว่า เรียกว่าสบายแล้ว อยู่ตัว ไม่ ไม่ ไม่ต้องดิ้นรนอะไรมากแล้วอะครับผม
อืม
ก็คราวเนี้ย อยู่ ๆ ผมก็มีความคิดว่า อ่า ผมอะจะไปกลับ ไป ๆ มา ๆ
อืม
ระหว่างจังหวัดนั้นกับบ้านผมที่นครปฐม
อืม
ผมก็เริ่มคิดว่า เฮ้ย ถ้างั้นน่ะ ผมมาทำพรอเจกต์เล็ก ๆ ที่บ้านดีไหม
อืม
ครับ ก็ในพื้นที่ของตัวเองอะครับ ในพื้นที่ดินของตัวเอง
อืม
ตรงนั้นก็เลยทำร้านขนาดเล็ก ๆ ขึ้นมาอีกที่ ที่นครปฐมครับผม
อืม
แล้วคราวเนี้ยมันมีอยู่ช่วงหนึ่งครับผม ก็คือเหมือนช่วงที่ผมมาอยู่บ้านได้แบบนาน นาน ๆ อะครับ นานเกิน นานเกินประมาณ นานเกิน สาม วัน
อืม
ผมใช้คำนี้แล้วกันครับ ใน หนึ่ง สัปดาห์มี เจ็ด วันเนี่ย ผมจะเดินทางวันละ สอง วัน ผมจะอยู่ที่ เอ่อ ต่างจังหวัดเนี่ยประมาณ สอง สอง วัน แล้วผมจะอยู่บ้านผมเนี่ยประมาณ
อืม
สาม วัน
อือฮึ
ครับผม แล้วก็คราวเนี้ยมันเหมือนกับว่า พอ พอเราห่างจากตรงนั้นไปอะครับผม ผมเริ่มรู้สึกปวดหัว
อืม
ครับ ผมเริ่มรู้สึกปวดหัว เริ่มรู้สึกว่ามัน มันปวดหัว มึน ค่อนข้างมึน แต่ตัวเองเนี่ยเป็นคนที่โชคดีตรงที่ว่าเป็นคนหลับง่าย
อืม
ครับเป็นคนหลับง่าย
ก็ก็คือปวดหัวแต่ก็นอนได้
แต่ปวดหัวแต่นอนได้
อืม
อันนี้คือเป็นความโชคดีส่วนตัว ก็คือไม่ว่าจะเครียดอะไรขนาดไหน ผมก็เป็นคนที่หลับได้ หลับได้ง่าย หลับ หลับค่อนข้างง่ายอะครับผมเป็นคนที่หลับค่อนข้างง่าย
อืม
แล้วคราวเนี้ยเหมือนกับร้านพอผมสักพักหนึ่งพอผมเริ่มไปกลับไปกลับ แล้วคราวเนี้ยเหตุมันเกิดตรงที่ว่าผมเลิกกับแฟน ผมเลิกกับแฟนที่อยู่ในที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับผม
ค่ะ
คราวเนี้ยครับผม ก็ ผมก็ปวดหัว
อืม
ปวดหัวหนักขึ้นเรื่อยๆ หนักขึ้นเรื่อยๆ หนักจน แต่ แต่มันไม่ใช่การปวดแบบไมเกรนนะครับ มันจะเป็นการปวดหัวแบบที่เรียกว่ามันมึนนะครับ
อืม
ใช้คำว่ามึนแล้วกันฮะ
อืม
เหมือนกับว่าผม ผมมองหน้า ผมมองหน้าใครคนหนึ่งเนี่ย ผมจะเห็นเขามีอยู่ประมาณ สองถึงสาม คน
อือฮึ
มันจะเป็นความมึนมากกว่าครับ เหมือนกับเป็นปวดหัวมึนๆแบบแบบนั้นมากกว่า แล้วพอตอนที่เลิกกับแฟนในตอนนั้นน่ะนะครับผม ผมก็กลับมาทำร้านเล็กๆที่นครปฐม
อืม
ครับ แล้วเพื่อน เพื่อนผมอะ ด้วยความที่ว่าเปิดร้าน แล้วด้วยความที่ว่า เฮ้ย เรากลับมาอยู่บ้านเราจริงจังเว้ย
อืม
อาจจะว่าเป็นคนเพื่อนเยอะแล้วกันครับ เป็นคนเพื่อนเยอะแล้วกัน เพื่อนก็วนมาเรื่อยๆครับ เพื่อนวนมาเรื่อยๆจริงๆ เพื่อนวนมาเรื่อยๆ แล้วเข้าใจอารมณ์แบบเซลฟี่อะครับ
อืม
เซลฟี่ เซลฟี่บ้าง ถ่ายรูปบ้าง อะไรอย่างเงี้ย ก็วนกันอยู่ในร้านนั่นแหละครับ วนไปวนมา แต่สิ่งที่เพื่อนอะพูดขึ้นมาประโยคนึงเลยคือ เฮ้ย ที ทำไมหน้าดำจังวะ
อืม
ทั้งๆที่ผมผิวผมก็เหมือนคล้ายๆเพื่อน
อืม
เหมือนแสงอะไรหลายๆอย่างเนี่ยครับผม
อืม
มันไม่มาตกกระทบที่หน้าผม
อืม
ขณะที่เพื่อนทุกคนหน้าใสวิ้งหมดเลย ต่อให้ใช้แอปก็ดึงไม่ขึ้น
อืม
ก็ไม่ได้เป็นคนเดียวครับ ก็หลายๆคนทัก น่าจะ น่าจะ น่าจะร่วมสิบกว่าคนได้ครับผม
อืม
ทักเรื่องแสงที่เห็นชัดมากว่าหน้าผมดูมืดมากครับ ถ้าเทียบกับคนอื่น
อืม
อันนี้คือสิ่งที่เพื่อนทัก แล้วมีอยู่วันหนึ่งอันนี้ก็พูดตรงๆเลยครับ มีแก๊ป แก๊ปกับจู้เนี่ยมาที่ร้าน
อืม
ครับ ก็มาที่ร้านแล้วคราวนี้ปั๊บ ผมก็ทำหันผม ผม ผมปกตินะครับ ทำที่ปกติ แล้วคราวเนี้ย แก๊ป ด้วยความที่ว่าสนิทกันมากครับ มีกับแก๊ปมา แก๊ปก็ดึงมา เฮ้ย ทีมึงเชื่อเรื่องโดนของป่าวะ
อืม
ผมก็ เฮ้ย เพื่อนเราเพื่อนน่าจะรู้ว่าเราวิทยาศาสตร์มากเพื่อน เรา แต่ก่อนหน้านี้ถามว่า เชื่อไหมก็ มันเหมือนเราก็พอได้ยินมาบ้าง แต่เราก็ไม่ได้ถึงขั้นที่ว่าจะเชื่อแบบสนิทใจอะนะครับ
อืม
ครับ คราวนี้ก็แก๊ปก็เดินมา แบบทีทีเชื่อไหม จุบอกว่า ทีมึงโดนของ
อืม
โดนของ
อืม
ผมบอกว่า เราโดนอะไรเพื่อน
อืม ก็คือฟัง
เพื่อนก็บอกไปว่า
ก็คือฟังเนาะ
ก็คือฟัง ก็คือฟังเพื่อน
อืม
ซึ่ง ซึ่งผมมามั่นใจอย่างหนึ่งว่า แก๊ปกับจูเขาไม่หลอกผม
อืม
ผมรู้จักกันมานานแล้วเพื่อนที่ดีที่สุดที่ไม่ได้หวังผลประโยชน์อะไรกับผมอะนะ
อืม
ผมพูดจริงๆฮะ ผมก็เอาวะ ก็ผมก็ถามเพื่อนแล้วบอกว่ายังไง ลักษณะเป็นยังไง ลักษณะเป็นยังไง ผมก็เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งก่อน
อืม
แต่ตอนนั้นคือเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งครับ แล้วก็คราวเนี้ย จูก็เลยอธิบายว่าเป็นลักษณะประมาณนี้ ประมาณนี้ ประมาณนี้
อืมอืม
อ่า ตามผมมา คราวเนี้ยครับผม ผมก็เพื่อนก็กลับไปบ้านปกติ ซึ่งไอ้ตัวผมปวดหัวนะ
อืม
ยอมรับ แต่ก็ยังนอนได้อยู่
อืม
คราวเนี้ยครับ วันรุ่งขึ้นเลยครับ มันมีงาน เอ่อ ตอนนั้นน่ะมันจะเป็นงานเครื่องดื่ม
อืม
ครับเป็นงานเครื่องดื่มที่เป็น เป็น เป็นอีเวนต์อะนะครับ ที่ ที่ ที่กรุงเทพ
อืม
ด้วยความที่ว่าผมอะรู้จักกับรุ่นพี่ผมคนหนึ่ง แต่ว่ารุ่นพี่ผมคนเนี้ยเขาไม่ได้รู้จักกับจูกับแก๊ป
อืม
ครับ คราวเนี้ยเขาก็ เขาก็ทักผม เฮ้ยที
อืม
ใครเดินตามมา
อืม
ใครเดินตามมา ผมก็ถามไปว่า พี่ ผมถามจริงพี่ พี่เห็นใครเดินตามผมมา
อืม
พี่เขาก็พูดลักษณะตรงเป๊ะกับที่จุทักผมเมื่อคืน
อื้อฮือ
เป๊ะครับ ลักษณะเดียวกัน ทรงผมเหมือนกัน ตาเหมือนกัน แต่งตัวเหมือนกัน แล้วก็สำเนียงที่พูดเหมือนกันเลย
อืม
แต่คราวนั้นผมก็ไม่รู้จะทำยังไงครับ พี่เขาก็ให้กำเบี้ยแก้แล้วก็ให้สวดมนต์
อืม
เดี๋ยวนั้นเลยครับ ก็ดีขึ้นในระดับหนึ่งฮะ เหมือนหายปวดหัวไปชั่วขณะหนึ่ง
มึน หายมึน อย่างงี้ใช่ไหม?
หายมึนไปชั่วขณะครับ หายมึนไปชั่วขณะ ก็คือผมก็ยอมรับว่ามันก็จะมีความมึนอยู่ตลอดเวลาครับผม
อืม อืม
ครับ คราวนี้กลับมาบ้าน ก็โทรหาจุเลยครับ โทรหาจุ โทรหาแก๊ปเลย บอกว่า เฮ้ย เพื่อน พี่เขาทักเราแบบนี้ว่ะ เหมือนกับที่เพื่อนทักเราเลยอะ
อืม
คราวเนี้ยผมก็เลยบอกถามว่าผมเชื่อไหมผมเริ่มผมเริ่มเชื่อขึ้นนะ
อืม
จากที่ตอนแรกผมห้าสิบห้าสิบคราวเนี้ยผมบอกว่าถ้าเพื่อนไม่ได้มีเรื่องผลประโยชน์อะไรเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยครับความเชื่อของผมเนี่ยมันประมาณเจ็ดสิบสามสิบก็คือเชื่อเจ็ดสิบไม่เชื่อสามสิบ
อือฮึ
ผมก็ยังมีความเวทว่าเฮ้ยผมยังมีความเป็นวิทยาศาสตร์อยู่
อืม
ในระดับในระดับหนึ่งคราวเนี้ยผมก็เลยถามจุทีจะแก้ยังไง
อืม
จุบอกทีหน่อยก็เลยโชคดีครับก็ผมก็ไปได้คอนแทค
อืม
อาจารย์ท่านหนึ่งที่พอคุยโทรศัพท์แล้วอะไรสักอย่างหนึ่งผมก็เออผมผมก็เคารพนะผมเคารพนะ
อืม
ดูดูดูขลังมากพอไปถึงจังหวัดหนึ่งที่ที่ไปไปไปถอนของอะครับผม
อืม
ก็คราวเนี้ยผมก็เลยเรียกว่าไงดีครับเรียกว่าไปถึงปั๊บพี่เขาก็ถอน
อืม
ผมตอนนั้นผมก็ไม่รู้นะผมก็แค่ว่าเอออ่ะถอนแล้วกันเอาให้
ให้มันสบายใจอืม
สบายใจแล้วกัน ให้สบายใจให้สบายใจสบายกายไป
อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับผมคราวนี้ปุ๊บผมก็ก็ถอนเสร็จปุ๊บแล้วก็ถอนเสร็จปุ๊บก็จะใส่ไว้ในหุ่นหุ่นผึ้งอะครับหุ่นหุ่นขี้ผึ้งแล้วก็ให้เอาให้นิมนต์พระไปฌาปนกิจคราวนี้ผมก็โอเคเสร็จแล้วแล้วคราวเนี้ยถ้าถามว่ารู้สึกยังไงในตอนนั้นคือโล่งนะครับ
ค่ะ อืม
ความมึนที่ผมมีเนี่ยคือหายไป
อืม
หายเหมือนปลิดทิ้งผมใช้คำนี้ดีกว่า
อืม
เหมือนที่ผมมองคนเป็นสามคนอย่างเงี้ยครับผมยืนจ้องใครเป็นสามคนเนี่ยกลายว่าผมเหลืออยู่คนเดียวทั้งที่สายตาผมไม่ได้มีปัญหานะ
อืม
ผมตรวจสายตามาผมไม่มีปัญหานะครับ
อืม
ผมกลายเป็นว่าผมหายแล้วคราวเนี้ยผมก็เช็ครูปถ่ายเลยอันนี้ผมกล้าพูดเลยผมเช็ครูปถ่ายโดยที่เพื่อนผมทุกคนเนี่ยทักผมว่าหน้าหน้าผมดำแต่คราวเนี้ยผมเช็ครูปถ่ายปรากฏว่าผมมาปกติ
อืม อืม
โดยที่ผมเฮ้ยเฮ้ยผมปกติทุกอย่างเลยกลายเป็นว่าเฮ้ยผมใช้ปกติแล้วคราวเนี้ยจุก็ให้ตอนนั้นให้ให้ให้ผงปฏิมังมาใช่ไหม
ผงปัทมัง
อ่าผงปัทมังครับผม
อืม
แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยจุก็ให้ให้เหมือนกับว่าแต่ผมอะไม่ยังไม่ได้คล้องคอครับ
อืม
ผมเอาไปทำเป็นข้อมือ
อืม
ครับผมคราวเนี้ยก็พอคล้องคล้องให้ข้อมือเสร็จปุ๊บคราวนี้ผมก็ใช้ชีวิตปกติครับถ้าเปิดร้านปกติจนมีอยู่ช่วงผมกะผมมีแฟนครับผมมีแฟนใหม่คราวเนี้ยพอผมมีแฟนใหม่ขึ้นมาเนี่ยผมก็ใช้ชีวิตปกติ อยู่สักพักหนึ่งจนวันหนึ่งผมไปอยู่ที่ ที่บ้านเขา
อืม
ผมย้ายไปอยู่บ้านเขาครับ ผมก็ทำงานแบบไปกลับ เอ่อ นครปฐม แล้วก็ไปกลับอย่างเงี้ยครับ ไปกลับบ้านเขานครปฐมไปกลับ อย่างเงี้ยตลอดครับ ก็คบไปเรื่อยๆ แต่คราวเนี้ยมันเริ่มมีการที่เรียกว่าทะเลาะกันบ่อย
อืม
ครับ เริ่มทะเลาะกันบ่อย ด้วยสาเหตุที่ ที่บางทีก็ ก็ไม่ได้มีสาเหตุ
อืม
นึกออกไหมครับ
อืม
ครับ สาเหตุที่ไม่มีสาเหตุที่ทำให้เราต้องทะเลาะกัน
อืม เป็น เหมือนเรื่องไม่เป็นเรื่อง อย่างงี้ใช่ไหม?
เหมือนเรื่องไม่เป็นเรื่องครับ เหมือนเรื่องไม่เป็นเรื่องที่มันทะเลาะกันบ่อยมากจน
อืม
จนวันหนึ่งผมก็สงสัยครับ ผมก็สงสัย อันนี้ผมก็สงสัย ผมก็เลยแวบมาหาจุกับแก๊ปอีกรอบหนึ่ง
อืม
คราวเนี้ยครับ จุกับแก๊ปก็บอกว่าผมโดนของหนักแล้วก็หนักกว่าเดิมด้วย
อืม
คือแน่นอนครับ อาการปวดหัวกับมึน <chuckles> ผมกลับมานะ
อืม
ผมกลับมาอีกแล้วครับ แต่คราวนี้มันเริ่มมีอาการที่ ที่เรียกว่ามองไม่เห็นด้วย
อืม
ในบางครั้ง
อืม
ในบางครั้งก็คือเดินอยู่แล้วก็ไม่ใช่วูบครับ แต่มันคือภาพมันตัด
อืม
เหมือนไม่ได้วูบไม่ได้ล้ม แต่มันเหมือนกับปุ๊บมันมีอะไรแวบเข้ามาแล้วก็หายไปอย่างเงี้ยครับ
อืม
จนเหมือนกับผมก็ยังเหมือนคบกับเขาไปเรื่อยๆจนผมยังไม่ได้ตัดสินใจไปถอนของอะนะครับผม
อืม
จนผมเลิกกับเขาละคราวนี้ผมก็ไม่รู้มันทะเลาะกันทุกวันจนเลิกกับเขาอะครับผม คราวเนี้ยผมก็เลยบอกแก๊ปกับจูว่าไปถอนของ
อืม
ได้ไหม
อืม
ครับ อันนี้ผมบอกคราวที่แล้วเนี่ย ครั้งแรกเนี่ย ผมกับอาจารย์คนนี้ผมขับรถไปเองครับ
อืม
แต่ครอบรอบเนี้ยผมไม่รู้คิดยังไงครับ ผมปวดหัวหนักเลย หนักหนักมาก
อืม
ผมก็เลยบอกแก๊ปกับจูว่างั้นพาไปหน่อย
อืม
พาไปถอนของกับอาจารย์คนเดิมเลยครับผม
อืม
พาไปถอนของกับอาจารย์คนเดิมเลย คราวเนี้ยก็ผมพูดตรงๆครับ ผมนั่งเบาะหลังในขณะที่แก๊ปขับรถ แล้วก็จุนั่งข้างหน้า และคราวเนี้ยกลายเป็นว่าเชื่ออย่างหนึ่งไหมฮะ ผมไม่เห็นทางเลยครับ
อืม
ผมไม่เห็นทางเลย ผมมองอะไรไม่เห็นเลย ในขณะที่แก๊ปที่เป็นคนขับ อยู่ๆแก๊ปขับไม่ไหว ซึ่งปกติแก๊ปเป็นคนขับรถเก่งมากครับ
อืม
ต้องให้จุ๊มาขับแทน คราวนี้พอไปถอนของครับ กับอาจารย์คนเดิมเลย อาจารย์ที่ผมเคารพคนเดิมเลย สิ่งที่เจอเลยครับ รอบนี้คือ หนึ่ง ผมกลับมาไม่ได้มีภาพ ผมแค่เดินอยู่เนี่ย ผมไม่มีภาพตัด ผมไม่ปวดหัว
อืม
ภาพทุกอย่างกลายเป็นสิ่งที่มันโอเคขึ้นมากๆอะครับ
อืม
โอเคขึ้นมากๆ แล้วคราวเนี้ย ผมก็เลยรู้สึกว่า แต่ว่าไอ้ก่อนหน้านั้นครับ มันจะมีเรื่องอยู่เรื่องหนึ่งที่ คือจำของที่จุให้ของผมสอง อ่า ผง
ปัทมัง
ผงปฏิมังได้ไหมฮะ ผงปัทมัง
อืม
ผมทำเป็นสร้อยข้อมือครับ ระหว่างเดินทางครับ สร้อยข้อมือขาด
อืม
ซึ่งมันเป็นสเตนเลสนะครับ
อืม
มันเป็นสเตนเลส ขาดครับ ขาดแบบ
ขาดเลยอะ
ดึงหลุดขาดเลยอะครับ
อืม
ขาดแบบต่อไม่ได้ครับ
อืม
แล้วคราวเนี้ยผมก็เลยถามจูว่า เฮ้ย มันต่อได้เปล่า
อืม
จูบอกว่าทุกอย่างมันขาดไปหมดแล้วเพื่อน
อืม
นี่คือระหว่างเดินทางครับ แล้วก็คราวนี้จุให้ผ้าประเจียด
อืม
มาเป็นสร้อยข้อมือครับ คือระหว่างนั้นน่ะ ผมไม่เห็นภาพแล้ว แล้วผมก็ถามถามจูว่า จุเป็นยังไงบ้าง จูบอกว่า โอปิดตาเรียบร้อย ยืนค่อมคอเรียบร้อย ทุกอย่าง
อืม
คือเลียหู โอ้ ทุกอย่างคือปิดไม่ให้เห็นหมดอะครับ
อืม ในระหว่างเดินทาง
ปิดไม่เห็นหมด
อืม
ระหว่างเดินทางแล้วตอนนั้นเนี่ยก็คือ โอ้โห เหงื่อผมไหลเป็นน้ำครับ
อืม
ระหว่างเดินทางที่จะไปถอนของ จูให้ผ้าประเจียดมาในตอนนั้น บอกทีมึงเอาไปคล้องไว้นะ
อืม
ผ้าประเจียดเอาไม่อยู่ครับ
อืม
ขาดเส้นที่สอง
อืม
แล้วคราวนี้ก็เลยตัดสินใจแล้ว ยังไงก็ขออดทนแล้วกัน ยังไงก็ให้ถึงที่ก่อน
อืม
คราวนี้ก็เลยไปถอนของครับ กับอาจารย์คนเดิมเลยครับ
อืม
คราวนี้แกก็พูดว่าโดนอีกแล้วเหรอ อะไรเงี้ยครับ แต่ว่ารอบ รอบนี้โดนหนักกว่ารอบที่แล้วอะครับ
อืม
เพราะรอบนี้ผมไม่สามารถเดินทางได้ จนถึงขั้นต้องวานให้เพื่อนพาไปครับผม
อืม
ก็พอถอนของเสร็จ อย่างที่บอกไปครับ คราวเนี้ย ผมก็เลยต้องถามจูว่า จูไม่มีอะไรที่เจ๋งแบบเอาอยู่แบบตัวท็อปๆหรือวะ อะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืม
ก็ถามจูอย่างนี้เลย
อืม
เพราะว่า อ่ะ สอง สองอันเนี่ย ท็อปๆเนี่ยหนักๆแล้ว ยังเอารอบนี้ไม่อยู่อะครับผม
อืม ขาด
ครับผม คราวเนี้ยก็นี่สองรอบแล้วนะครับที่โดนไปกลายเป็นว่า จนผมก็ ผมก็มีความสงสัยนะ
อืม
ตอนแรกก็สงสัยว่า เอ๊ะคาถาที่ถอนของ อาจารย์เขาไปเรียนมาจากไหน
อืม
อาจารย์ไปเรียนมาจากไหน ผมก็เลย ได้คำตอบจากจูว่า คาถาที่ถอนของให้ผมเนี่ย ไม่ว่าจะหนักอะไรขนาดไหนเนี่ยครับผม ถึงขั้น ผ้าประผ้าประเจียดขาดสร้อยข้อมือขาดทุกอย่างขาดหมดขาดแบบ
ผงควันน้ำมันอืม
คือมีผมมีพยานแน่นอนผมมีจุ๊บกับแกเป็นพยานแน่นอนว่าขาดคามือครับ
อืม
จน รู้ว่าเป็นคาถาของหลวงพ่อกวยครับ
อืม
ครับเป็นคาถาของหลวงพ่อกวยซึ่ง ผมก็เลย บอกจุ๊ว่า สงสัยดวงเราจะสมพงษ์กับหลวงพ่อกวยจริงนะ
อืม
หลายแบบอันเนี้ยครับก็คือแบบฮะเป็นของหลวงพ่อกวยคือซึ่งซึ่งกลายเป็นว่า เปลี่ยนจากความที่เจ็ดสิบสามสิบกลายเป็นเก้าสิบกับสิบ
อืม
เก้าสิบเนี่ย ผม ก็ยอมรับว่าผมศรัทธาหลวงพ่อกวยนะครับ
อืม
ก็ยังให้เก้าสิบเลยให้ให้แบบเกือบจะทั้งชีวิตแหละคราวนี้
อืม
คราวนี้ ผมก็ถามจุว่าถ้า นิมนต์หลวงพ่อกวยขึ้นคอ
อืม
จะมีตัวจะมีวัตถุมงคลอันไหนเด็ดๆบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืม
ก็จุก็เลยจัดให้ครับ จุก็เลยจัด เอ่อเป็นเป็นเป็นสิงห์เนาะ
ใช่ สิงห์พ่อกวย
ใช่ใช่ไหมเป็นสิงห์พ่อกวยให้ครับผม
อืม
คราวเนี้ย ผมก็เลย แต่คราวเนี้ยมันมีเรื่องอยู่อยู่ตรงนี้ครับผม ผมเป็นมนุษย์โอเอ
อืม
จุสื่อสารกับหลวงพ่อ หลวงพ่อบอกว่า ต้องขึ้นคอวันนี้เท่านั้น
อืม
ต้องขึ้นคอวันนี้เท่านั้น ผมก็ โอเอครับ ผมก็ผมหมอผมก็เอาแหนบอะครับแหนบอะครับ
อืม
กับสิงแหนบไว้ในกระเป๋า
เหน็บเหน็บ
แทน
อืม
เหน็บเหน็บเหน็บไว้เหน็บในกระเป๋าแทน
อืม
คราวนี้แหละครับผมก็เหน็บวันที่หลวงพ่อบอกก็ที่ขอกับหลวงพ่อไว้
อืม
คราวนี้ก็โอเอไป โอเอไปโอเอไปโอเอมา จนมันมีอยู่วันหนึ่งครับ ผม ขี่มอเตอร์ไซค์ แล้วอยู่อะไรไม่รู้ครับ ดลใจ ให้ผมขี่ไปอีกทางหนึ่งซึ่งไม่เคยไปครับ
อืม
ซึ่งไม่เคยไป ไม่เคยไม่เคยไปมาก่อนเลยแต่มันอยู่ในจังหวัดที่ผมอยู่เนี่ยแหละครับผม
อืม
อยู่ในนครปฐมนั่นแหละฮะขี่ในจังหวัดที่แบบที่ไม่เคยไปเลยครับ ที่ไม่เคยไปเลยอยู่กลางป่าอ้อยด้วย
อืม
แล้วผมเห็นว่าเป็นเขียนว่าร้านเลี่ยมพระ เลเซอร์
อืม
แต่อยู่กลางป่าอ้อยเลย
อือ
ซึ่งไม่คิดว่าจะเจอตรงนั้นนะครับซึ่งไม่คิดว่าจะเจออะไรตรงนั้น
อืม
ป๊าบเข้าไปอะจำไว้แล้วจำไว้แล้ว แล้วอะไรไม่แล้ว แล้วมันแล้วสักพักหนึ่งครับอะไรไม่รู้ครับ ดลใจให้ผม ไปเลี่ยมพระร้านนั้นครับ
อืม
ไปเลี่ยมหลวงพ่อกวยร้านนั้น สิ่งที่ผมเห็นครับ รูปหลวงพ่อกวยตั้งอยู่หน้าร้านเลยครับ
อื้อฮือ หน้าร้านเขาอะนะ
เพราะ หน้าร้านเขาเลยครับแล้วเหรียญหลวงพ่อ ตั้งเกือบทั้งหมด
อื้อฮือ
ในร้านเลยครับมีแต่หลวงพ่อกวยอย่างเดียวเลย
โอ้โฮ
อันนี้คือโอ้โหผมก็ช็อกครับ
เหมือนหลวงพ่อตามให้เลี่ยมได้แล้วอะ
ผมก็เลยถาม
อืม
ตามครับหลวงพ่อตามหลวงพ่อตามหลวงพ่อ calling อะครับว่า เฮ้ยทีมึงมา เลี่ยมเถอะ
อืม
ขึ้นคอจากนั้นปั๊บ เนี่ยครับก็เลยที่มาครับที่ว่า ก็เป็นเลยปวารณาตัวเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อนั่นแหละครับผม
อืม ก็คือหลังจากนั้นก็คือเชื่อ
ครับ
ตอนนี้ร้อยเลยไหม?
เชื่อเลยครับ ก็ร้อยครับเกือบร้อยเลยครับตอนนี้ยังเหลือไว้จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งแล้วกัน
อืม อืม <chuckles>
<chuckles>
เหลือไว้ให้เป็นติ๊ดของตัวเอง
ใช่ครับเหลือเหลือไว้บ้าง
<chuckles> <chuckles>
ก็ แล้วก็ตอนนี้ถ้ามีโอกาสก็จะไปวัดหลวงพ่อครับไปหา
อืม
ไปวัดหลวงพ่อเพราะว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งก็ปฏิก็เหมือนคุยกับตัวเองว่า
อืม
ถ้าว่างก็จะไป ไปวัดหลวงพ่ออะไรอย่างเงี้ยครับหลวงพ่อแล้วก็ว่า
อืม
ไม่รู้คิดไงครับวันนั้นลูกค้าแคนเซิลผมก็ ไปซะงั้นเลยแล้วไปโผล่วัดหลวงพ่อแบบงงๆเหมือนกันนะ
อืม
ก็เคยมีเคสประมาณนี้เหมือนกันครับ
อืม จากคนที่แบบ วิทยาศาสตร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ คือ
ครับครับ
ต่อให้ยังเป็น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง อะ สำหรับจุ๊อะก็น้อยมาก ๆ แล้วก็กลับมาเชื่อ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นกี่ครั้งเนาะ หลวงพ่อท่านก็ยังช่วย
ครับ
ช่วย
ครับ
ให้รอดพ้น ขนาดไม่
ครับ
ไม่ ไม่เลี่ยม สิงห์ท่านยังพาขับไปเลี่ยมอะ
ไกลด้วยนะ
อืม อืม
แล้วอยู่กลางป่าอ้อยนะ
โอ้โฮ ร้านเขา ข ขายดีไหม นะ อยู่กลางป่าอ้อย มีคนไปเลี่ยมเยอะไหม?
ดู ไม่ไม่ไม่รู้ว่าเยอะหรือเปล่าอะครับผมเพราะว่าตอนที่ไปมีผมคนเดียวครับ
อืม
ตอนนั้นมีทีคนเดียวอะ
อืม สุดยอด ขอบคุณมากทีที่มาเล่าให้ฟัง ก็คือจริง ๆ ทีอะจะมานั่งเล่าในรายการให้เราฟังนะคะ แต่ว่าเนื่องจากพอสายอะมัน มันล่นไปเยอะ ๆ ๆ ๆ ก็เลยเหมือนกับแบบ เออ เนาะ เขาก็เลยขอกลับก่อน แล้วก็เดี๋ยวเป็นสายโทรเอานะคะ ขอบคุณมากเลยทีที่มาแบ่งปันเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องราวเหนือกบาลให้กับพวกเราฟังนะคะ
ครับผม โอ้ยินดีครับ
ตอน แร
ยินยินดีมากๆเลยครับผม
ตอนแรกคิดว่าจะเล่าไม่ได้ โอ้ เล่าดีมาก ขอบคุณ มาก ขอบคุณจริง ๆ ค่ะ ขอบคุณทีค่ะ
ครับผม
สวัสดีค่ะ
โอ้ขอบคุณจุ๊กับแก๊ปเช่นกันครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผมครับสวัสดีครับ